Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน โบ๊ทไม่ได้ไลฟ์นานมากเลย โบ๊ทไม่รู้เหมือนกันว่า จะสำเร็จไหมนะ วันนี้นี่จะใช้ share screen ได้หรือเปล่า ขอทดลองก่อนนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้
โบ๊ทไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยโบ๊ทไม่รู้เหมือนกันว่า
late เล็กน้อย
จะสำเร็จไหมนะ
เอาละค่ะ
วันนี้นี่จะใช้ share screen ได้หรือเปล่า ขอทดลองก่อนนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
อ๋อ ใช้ได้ จะมีใครมาดูไหมเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวโบ๊ทต้อง นึกก่อนว่าทำยังไง จำไม่ได้ ทำยังไงนะ ยังไงเนาะยังไงเนาะเห็นกันไหมคะเนี่ย เห็นกันไหม สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาสองคนแล้ว น่าจะเป็นคนเดียวแหละ อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นป้าโอ๊ตเอง เพราะว่าโบ๊ทไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วโบ๊ทจำไม่ได้ว่าทำยังไง ช้าเล็กน้อยนะคะ วันนี้นี่จะมาแต่งประโยคกัน เราจะใช้คำที่เรากำหนดด้วยตัวเองนะคะ ช่องโบ๊ทนี่เป็นช่องสำหรับทุกคนที่มีพื้นฐานน้อยนิดนะคะ ไม่ได้เก่ง เพราะคนสอนก็ไม่ได้เก่ง แกมมาไม่แม่นนะคะ พอได้ พอสื่อสารได้นะคะ เอ๊ะ เราจะแชร์จอยังไงล่ะ เราก็แชร์แล้วใช่ไหม อ๋อ ต้องแบบนี้ ใช่เปล่า เอาหน้าหลบไปได้ไหม เอาหน้าหลบไป เอาไม่ใช่ <laughs> ยังไงเรานี่ อย่างนี้ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม อ๋อ โอเค ได้ละ ได้แล้ว อย่างนี้ พอเห็น พอเห็น อ๋อ โอเค ได้ละ เป็นแล้ว เป็นแล้ว <laughs> จำไม่ได้ว่าทำยังไง ทำได้แล้วนะทุกคน แบบนี้นะคะ ถ้าเอา มาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ จะได้เห็นด้านข้างนะคะ แล้วก็เห็นหน้าโบ๊ทไปด้วย แล้วก็ <laughs> เห็นตัว control โบ๊ทไปด้วย เดี๋ยวก่อน โบ๊ทต้องเอาตัว control โบ๊ทหลบใช่ไหม โอเค แล้วจอโบ๊ทก็หายไปเลย อยู่นี่ แล้วก็จะได้เห็น <laughs> คนที่แชทมาด้วยใช่ไหม โบ๊ทก็ไม่ค่อยจะเก่ง เรื่องไลฟ์เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเลื่อน เลื่อน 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 เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ต้องดูอีกจอหนึ่ง น่าจะพอได้แล้วมั้งเนาะ โอเค สัญญาณมันจะ delay นะคะ เพราะว่า โบ๊ทดูจากคอมพิวเตอร์โบ๊ทอีกตัวหนึ่งเนี่ย จะ delay มากเลยอะ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้เราจะไม่คุยกันเนิ่นนานยาวเหยียด เพราะคุณจะเบื่อนะคะ เวลาเราจะแต่งประโยคเนี่ยนะ เราก็ต้อง ตั้งโจทย์ให้ตัวเอง ถ้าเราจะฝึกด้วยตัวเองไง เราก็ตั้งโจทย์ให้ตัวเองไง ก็จะเป็นคำนามหรือกริยา ก็ได้นะ กำหนดเลือกไปก่อน วันนี้เรามากำหนดคำนามกัน ทีนี้ก่อนอื่น เราก็ต้องรู้จักก่อนว่าแล้วคำที่ใช้ ในการตั้งคำถามเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โป๊ตคิดว่าน่าจะเคยทำวิดีโอไปแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร เรามาทบทวนกันนะคะ คำที่ขึ้นต้นด้วยคำถามนะก็จะมี WH นะคะ ก็ได้แก่ what when where why whose who แล้วก็ how ครบไหมนะ น่าจะครบนะ <coughs> ขอโทษค่ะ น่าจะครบ น่าจะครบ อ่ะ แล้วก็จะมีคำถามคำอื่นอีกนะ ถ้าเราใช้ WH ตั้งประโยคคำถามเนี่ยคำตอบจะต้องเป็นการอธิบายรายละเอียดนะคะคำตอบเป็นการอธิบายรายละเอียด ส่วนพอหันไปดูหน้าจออีกอันหนึ่งไง ว่าจะเห็นยังไงนะ มันซ้อนภาพกันหรือเปล่า <laughs> เออ มันน่าจะซ้อนภาพกันอยู่ใช่ไหมอ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> พอทำเท่านี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปดูว่าทำยังไงอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าไม่รู้จะไลฟ์อีกเมื่อไหร่เหมือนกัน นานๆจะไลฟ์สักทีหนึ่ง คราวนี้ถ้าเป็นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยอย่างอื่น อย่างเช่น can do did does will have has had นึกไม่ออกมีอะไรอีก is am are was were could และอื่นๆ นึกไม่ออกแล้วตอนนี้ <laughs> พวกนี้เนี่ยจะเป็นประโยคคำถามที่จะต้องตอบ yes กับ no นะคะพอตอบ yes กับ no แล้วเนี่ย เราจะอธิบายต่อไหม อันนั้นก็แล้วแต่เราเรื่องของเราอยู่ที่ว่าคนที่เขาถามเราอ่ะ เขาอยากรู้ไหมล่ะ บางครั้งเนี่ย เราไม่ต้องตอบอะไรเยอะแยะก็ได้ เราแค่ตอบ yes I do yes I can yes I am yes อะไรก็ว่าไปตามคำถาม และถ้าคนถามเขาสนใจอยากรู้เนี่ย เขาก็จะถามเราต่อเองแหละนะคะ เออ มันกลายเป็นวิดีโอแล้วนะอันเนี้ย <laughs> ไม่ได้ไลฟ์หรอก เพราะว่าถ้าไลฟ์ต้องมีผู้คนมาคุยกับโบนะ ไม่มีใครมาคุยกับโบเลย <laughs> ที่ Thai น่าจะเตรียมตัวนอนหรือเปล่านะคะ มืดค่ำอ่ะโอเคโป๊ดก็ดูจอโป๊ดไปด้วยนะโป๊ดก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะยังไงได้ใช่ไหม เอ้ยลองขยับเดี๋ยวโป๊ดขอลองขยับนะโป๊ดจะให้ตัวนี้มันอยู่ด้านขวาแล้วก็เอาจอโบ๊ทมาอยู่ด้านนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม เออ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าโบ๊ทจะพิมพ์ไม่ถนัดโบ๊ทขอย้ายกลับที่เดิมโบ๊ทจะพิมพ์ไม่ถนัดนะคะ เพราะว่ามันต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือของโบ๊ทไง อ่ะโอเค ปิดหน้าไว้ ปิดหน้าไว้ นะคะ คราวนี้เนี่ย เรามากำหนดกันว่าจะลบคำพวกนี้ออกนะ เรามากำหนดกันนะคะ คือถ้ามีใครเข้ามาเล่นกับโบ๊ทด้วยเนี่ย โบ๊ทจะได้ให้คุณเป็นคนกำหนดคำแล้วก็แต่งประโยคนะ ไม่มีใครเข้ามาโบ๊ทก็จะทำของโบ๊ทให้ดูแล้วกันนะ เอาเป็นง่ายๆวันนี้เนี่ยเรามากำหนดคำนามกันแล้วกัน เอาสัก5คำ คำนามคืออะไร คำนามนะคะ คำนามก็คือ ทุกคำเลยอะที่เราพูดถึงแล้วเรารู้ว่าสิ่งนั้นอะเป็นอะไรยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะ อาจจะสัมผัสได้จับต้องได้หรืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ สิ่งที่จับต้องได้ก็คืออย่างลมอย่างเงี้ย เพราะแต่เรารู้สึกไง เรารู้สึกว่าลมมันทำให้เรามีความเย็นความหนาว หรือความสุขอย่างเงี้ย ความสุขก็เป็นคำนามนะคุณ เรารู้ไงว่าความสุขเป็นยังไง หรือสิ่งของที่จับต้องได้ โต๊ะเก้าอี้ แก้วน้ำ โทรศัพท์ คน ผู้หญิงผู้ชายเด็กหมาแมว ทุกสิ่งที่พูดแล้วจับต้องได้ แม้กระทั่งชื่อนี่ก็เป็นคำนามนะ เพราะเรารู้ว่าคืออะไรไง อันนี้คือคำนามนะ เอาวันนี้เรามากำหนดกันสิว่าเราจะเอาคำนามอะไร เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะ มีคนดูว่า2คน เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเราดูตัวเองก็ไม่รู้นะ เพราะเราใช้คอมพิวเตอร์2เครื่องอยู่ตอนเนี้ย <laughs> เอานะคะ คำแรก นักเรียนโบทอ่ะเขามีฝึกไปแล้วนะ จะไปเอาประโยคของเขามาให้ดูดีไหมนะ อ่ะ เอามาให้ดูแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า เอ้ยโบ๊ททำเองคิดเองเออเองเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะทุกคน รอสักครู่ เราไม่ได้โม้ เราไม่ได้โม้ ดูที่นักเรียนป้าโอ๊ต อ๋อ ลืมไปว่าไม่ต้องเข้าไปในบล็อกก็ได้ โบ๊ทลืมไป เน่เน่โบ๊ทอยู่ตรงนี้ เน่ อันนี้ เน่ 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 ของนักเรียนป้าโอ๊ตนะ เดี๋ยวโบ๊ทเอาตัวใหญ่ๆ ให้คุณได้เห็น แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใหญ่พอไหม อันนี้เนี่ยนักเรียนบอกเขากำหนดไว้เมื่อคราวที่แล้ว วันนี้นี่นักเรียนโดด นัก <laughs> เรียนติดงานกัน เลยไม่ได้สอนเลย เลยมามอยกันอยู่ตรงนี้นะทุกคน เอานะคะ คำแรกเนี่ย เขาให้คำว่า dog มานะคะ dog dog นี่ก็คือน้องหมา คำที่สอง a boy นะคะ a boy ก็คือเด็กผู้ชาย คำที่สามคือ car car นะคะ คือรถยนต์ เวลาเราออกเสียงเนี่ย เราจะออกคาคาอย่างนี้ไม่ได้นะ มันต้องมีโอโอด้วยนะ มันต้องเป็น car car นะ <laughs> คำที่ 3 coffee coffee คือกาแฟนะคะ จะบอกว่าประโยคที่น้องแต่งมาเนี่ยนะ น้องไม่ได้แต่งออกมาได้รวดเร็วทันใจหรอกนะ น้องต้องคิดนะ เพราะน้องก็ยังพื้นฐานอยู่เหมือนกัน อ่ะคำที่ 4 คือ egg นะคะ egg คือไข่ เดี๋ยวนะโบททำตัวให้มันอยู่ในหน้าเดียวกัน คุณจะได้เห็นทุกตัว ตัวมันเล็กไปหน่อยตัวมันใหญ่ไปหน่อย เอาเป็น 24 ได้ไหม 24 ก็ยังใหญ่ 22 แล้วกัน อีกนิดนึง 20 อ่ะโอเค อยู่หน้าเดียวกันแล้ว อ่ะ น้องก็แต่งประโยคที่หนึ่ง Who is a dog? Who is a dog? เดี๋ยวเปิดจออีกอันหนึ่งจอโบทหาย Who is a dog? แล้วโบทก็มีคำ คอมเมนต์เอาไว้ว่าได้ไหม มันแปลว่าอะไร <laughs> ประโยคก็ได้นะ รูปประโยคอะ Who is a dog? Is คือ verb to be นะคะ a dog ก็คือเขาถามถึงหมาตัวเดียว Who is a dog ความหมายมันคือ ใครเป็นหมา ใครเป็นหมาเนี่ยคำถามอะฟังดูแล้วเคืองไหมอะถ้าทั่วๆไปอะใครเป็นหมา หมาเป็นสัตว์ ใครเป็นคนนะคะ เวลาเราใช้ who เราใช้กับคนเอ้ยคน <laughs> เราใช้กับคนนะคะ เวลาเป็น who เนี่ย เพราะฉะนั้นน้องก็บอกว่า หนูไม่ได้ตั้งใจจะถามว่าใครเป็นหมา หนูตั้งใจจะถามว่าหมาเป็นของใครผมก็เลยให้ว่าโอเคประโยคแรกได้ เพียงแต่ว่าคำถามอะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ไงรูปประโยคถูกไงก็มาได้คำถามที่สองว่า whose whose เนี่ยเอาไว้ถามว่าใครเป็นเจ้าของ คือ whose dog is this อันเนี้ยตัวเนี้ยหรือ is that ตัวนั้น is it ก็แค่ตัวนี้เฉยตัวหมาเนี่ย เป็นของใครอันเนี้ยได้เลยนะคะ Whose dog is this? Whose dog is that? Whose dog is it? ก็ได้นะคะ ประโยคที่ 3 น้องก็คิด คือน้องก็พยายามคิดที่จะใช้คำที่ขึ้นต้นด้วยประโยคคำถามให้หลากหลายอะนะ น้องขยัน น้องขยัน <laughs> น้องคนนี้นะคะ จะบอกว่าแต่งประโยคทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยนะ 15 ประโยคเนี่ย น้องใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคุณ แล้วคุณล่ะ ลองดู ลองดู คุณลองไปกำหนดคำของตัวเองอะแล้วก็แต่งดู แล้วก็เอามาคอมเมนต์ให้โบช่วยดูก็ได้นะ แต่ว่าป้าโอ๊ตมีทักษะ grammar ภาษาอังกฤษประมาณสัก 50-50 แล้วกันนะ 50-50 อ่ะต่อไป เขาก็ใช้คำถามว่า where is a lost dog เออ หมาที่หายอยู่ที่ไหน Where is a lost dog นะ อันนี้ก็จบไปนะคะ ต่อมา a boy a boy น้องก็พยายามคิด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  น้องก็แต่งมาเนี่ยก็ผิดก่อนนะ แล้วถึงจะถูกนะ ประโยคแรกน้องก็แต่งมาว่า How long does a boy play football with friend อันนี้โป๊ช่วยแก้ให้ไปแล้วนะ น้องอ่ะเขาแต่ง how long a boy play น้องเขาแต่งอย่างนี้ how long a boy play ประโยคไม่สมบูรณ์มันขาดเนื้อความหายไปไงโป๊ก็เลยเพิ่มเติมให้ว่า how long does a boy play football with friends อ่ะประโยคต่อไปเราก็ใช้เป็น where ก็ใช้ต่อเนื่อง where is a boy's house ตัว apostrophe s ข้างหลังอะตัวตรงนี้นะคะ ตัวตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกความเป็นเจ้าของนะ ไม่ใช่ verb to be นะ ไม่ใช่ตัวย่อของ verb to be ไม่ใช่นะ มี verb to be ตัวเดียวคือข้างหน้านะคะ where is a boy's house นะคะ บ้านของเด็กผู้ชายเนี่ยอยู่ที่ไหน ข้อ 3 What is a boy favorite food อันนี้นี่ก็จะเป็นคำถามที่พุทธเคยเอาให้น้องเขาดูกัน เขาก็จะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง คืออยู่ที่ความจำและเอามาใช้ให้ได้อะแต่ละคนนะ โอเค คนที่ดูกลับมาแล้วนะคะ ทักทายโพสนิดนึงก็ได้นะเพราะจะได้ดูว่าโพสคุยกับใครอยู่นะคะอ่ะคำต่อไปคือ car car ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาคุยกับโบทเนี่ยโบทก็จะให้คุณเป็นคนแต่งไงแต่ตอนนี้ไม่มีโบทก็คุยกับโบทคนเดียวไปก่อน <laughs> คุณก็ฟังไปนะ ใครมาที่หลังก็ฟังย้อนหลังไปนะ <laughs> car car คือรถนะคะ น้องก็คิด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  เอ๊ะแต่งอะไรได้บ้างอะ car เนี่ย คุณลองแต่งของคุณดูถ้าคุณแต่งคุณได้ คุณก็พิมพ์ขึ้นมาแล้วกันนะ ที่ไม่ซ้ำกับของน้องเขานะ น้องก็แต่งว่า อะไรสักอย่างไม่รู้แหละ แล้วไม่ถูกไงโปก็แก้ให้ Do you have a car อ๋อ น้องแต่งว่า Do you have car คือถ้า car เฉยๆเนี่ย ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจ แต่คำนามเราต้องให้ article เขาด้วยใน ถ้าเราใช้ car เฉยๆ เราก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราจะถามคันเดียวหรือหลายคันไง เพราะนั้นเพื่อความชัดเจน ถ้าเราถามคันเดียวเราก็เป็น Do you have a car เวลาถามต้องขึ้นเสียงสูงนะ ถ้าเราถามหลายคันเราก็เติม s เข้าไปไม่ต้องมี a นะคะ เพราะ a ใช้กับหนึ่งนะ Do you have cars? Do you have cars นะ ข้อ 2 เขาจะถามว่าจะล้างรถเมื่อไหร่ ประโยคนี้น้องคิดนานมาก ขอบอก น้องคิดแล้วก็ไม่ถูก <laughs> <laughs> แต่น้องก็พยายามนะ ประโยคที่วดแก้ให้ก็เป็น When do you wash your car? When do you wash your car? ใครที่พอจะมีความรู้บ้างหรือคุณเก่ง คุณก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ใช่ did อะ ใช้ก็ได้ ดู When did you wash your car นั่นคือถ้าเกิดเราเห็นภาพไปแล้วว่า เอ้ย รถสะอาดเอี่ยมอ่องเชียว แล้วอยากรู้ว่า เอ้ย คุณล้างรถเมื่อไหร่หรอ เราก็ถาม When did you wash your car? แต่เราใช้ do เพราะว่ายังไม่ผ่านยังไม่จบยังไม่สิ้นนะ เราแค่ถามเฉยๆว่า When do you wash your car? เออ เธอล้างรถเมื่อไหร่เหรอ ในรูปประโยคเนี่ย ถ้าเราไม่คิดเยอะในภาพหรือสถานการณ์ความเป็นจริงอะนะ เราใช้ให้ถูกต้องพอ tense ไหนอะก็ให้มันถูก tense ละกันนะ แต่เวลาเราพูดคุยจริงๆอะเราค่อยคิดว่า เออ มันจะต้องใช้เป็น tense ไหนสถานการณ์นั้นๆที่มันใช่ในความเป็นจริงอะนะ ประโยคต่อไป Is it your car? Is it your car? เขาก็ถามว่า เออ อันรถอันเนี้ยคันเนี้ยของคุณไหม Is it your car? นะ ดูเหมือนง่ายอ่ะ คุณลองคิดดูว่าคุณคิดได้ไหมอ่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง เออ เมื่อไหร่มันจะใช้ do เมื่อไหร่มันจะใช้ is อย่างเงี้ย น้องยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ทั้งๆที่เราเรียนพื้นฐานกันไปแล้วนะคะ ใครอยากรู้พื้นฐานก็เข้าไปหาฟังวิดีโอนะโบทอะเล่าไว้หมดแล้ว หลายหลายปี <laughs> เข้าไปฟังดูนะคะคำต่อไป coffee coffee โบทลืมบอก dog เนี่ยเป็นนามนับได้ a boy ก็เป็นนามนับได้ car ก็นับได้นะ coffee นับไม่ได้นะจ๊ะ coffee หมายถึงตัวกาแฟนะ ไม่ใช่ปริมาณภาชนะ กาแฟจัดเป็นนามนับไม่ได้ แต่ถ้าจะนับให้ได้เรานับภาชนะนะคุณจำไว้นะคะ คราวนี้น้องก็คิดเขาคิดเก่งอะแต่ว่าเขาประกอบคำถามไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะอ่ะก็จะถามว่า ชอบกาแฟไหม Would you like coffee? Would you like coffee? ไม่ใช่ถามว่าชอบกาแฟไหม คือจะถามว่า จะเอากาแฟไหมอ่ะ Would you like coffee? โบก็เติมให้ว่า Would you like to drink coffee? คุณจะดื่มกาแฟไหม ถ้า Would you like coffee ก็เข้าใจ แต่ถ้า Would you like to drink coffee ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงว่าเออเธอจะดื่มกาแฟไหมนะ หรือ Would you like to get a glass of hot coffee? A glass นะคะ ก็คือ 1 แก้วนี้อันนี้เพิ่มภาชนะมา คุณอยากได้กาแฟร้อนสักแก้วไหมนะ อันนี้ประโยคคืออันนี้นะคะปดูมีหนึ่งคนดูวนหนีไปแล้ว อ่ะต่อไป How many cups of coffee do you want? How many cups of coffee do you want? อันนี้ก็จะถามว่า จะเอา coffee จะเอากาแฟกี่ถ้วย เอากาแฟกี่แก้วนะคะ ภาษา Thai เรานี่แหละทำให้เราพัง เพราะเราเรียกแล้วก็เรียกไม่เหมือนกันไง แต่คิดเหมือนกันแต่เรียกคนละอย่างเงี้ย cups เป็นถ้วยก็ได้ เป็นแก้วก็ได้ ภาษา Thai เราเดี๋ยวเรียกถ้วยเดี๋ยวเรียกแก้ว แล้วพอเรามาตีเป็นความหมายภาษาอังกฤษ อ้าวแก้วมันเป็น glass ไม่ใช่หรอ อย่างงี้ไง เออ <laughs> ว่ากันไป ให้สังเกตว่า how many นะคะ how many ใช้กับนามนับได้นะ แล้วเรานับแก้วนะคะ ต่อไป how much sugar do you like หรือ how much sugar do you want ก็คือน้ำตาล คุณอยากได้น้ำตาลแค่ไหน คุณอยากได้น้ำตาลจำนวนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เราใช้ how much เพราะว่า sugar น้ำตาลจัดเป็นนามนับไม่ได้นะคะ หรือเราจะถามว่า how much sugar would you like to add in the coffee? คุณอยากจะได้น้ำตาลใส่ในกาแฟคุณเท่าไหร่ล่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะพวกก็คิดประโยคให้น้องนะคะมาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะคำสุดท้าย egg egg คือไข่นะคะ egg คือไข่ ก็คือ Can you give me five eggs? Can you give me five eggs? คุณส่งไข่ให้ฉันสัก5ฟองสิ หรือคุณจะแปลเลยก็ส่งไข่ให้ฉันสัก5ฟองได้ไหมจ๊ะ คุณสามารถส่งไข่ให้ฉัน5ฟองได้ไหมจ๊ะ อันนี้คือคำแปลตามคำเลย แต่ว่าสอนนักเรียนไม่ต้องแปลให้เราพูดแบบคำพูดทั่วๆไปนี่แหละ แล้วเราก็คิดว่าแล้วภาษาอังกฤษในคำพูดทั่วๆไปเนี่ยเขาจะพูดว่าไง แล้วพอเรามาเห็นภาษาอังกฤษเราก็ต้องคิดว่าแล้วคำถามอันเนี้ยถ้าเราไม่แปลเราจะพูดเป็นภาษา Thai ภาษาของเราอะเราจะพูดว่าไง ภาษาคนอะคนที่คนทั่วๆไปเข้าใจอะนะหรือจะถามว่า can you buy five eggs for me? ว่าเธอซื้อไข่มาให้ฉันสัก5ฟองได้ไหมอะต่อไป Is it chicken egg or duck egg? ประโยคนี้น้องเป็นคนคิดเองนะ เป็นคนคิดเอง คิดเก่งอะเนื้อหาเขาจะถามว่า อันเนี้ยเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะคะ ใช้ is นั่นคือมีฟองเดียวแน่นอนนะคะ Is it chicken egg or duck egg? เราจะเติม article ก็ได้นะ Is it a chicken egg or a duck egg อย่างนี้ก็ได้นะสุดท้าย Where are eggs in the kitchen? Where are eggs in the kitchen? จินตนาการว่าจะไปหาไข่ในครัวไง แต่ไม่รู้อยู่ไหนไง ก็เลยถามไข่ในครัวมันอยู่ตรงไหนหรอ นะ นี่ก็คือเบื้องต้นนะคะ ที่โบ๊ทจะเอามาบอก ที่โบ๊ทไม่ใช่จะเอา โบ๊ทตั้งใจมาบอกให้ทุกๆคนที่เริ่มฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกแต่งประโยคกันนะคะ ถ้ามีคนมาคุยกับโบ๊ทด้วยนะคะ โบ๊ทก็จะให้คุณหัดแต่งของคุณเองนะคะ เดี๋ยวโบ๊ทดูจอคอมอีกอันหนึ่งแป๊บนะ มีมาดูหนึ่งคนนะคะ คุณไม่สนทนากับโอ๊ตเลย เดี๋ยวโอ๊ตจะหนีคุณแล้วนะ <laughs> โอ๊ตจะเพ่นแล้ว <laughs> เพราะว่า ถ้าเกิดโบ๊ทคุยอยู่คนเดียวอ่ะ โบ๊ทก็ไม่อยากจะคุยยืดยาว นะคะ เท่านี้ ถ้าอยากให้ทำอะไรขึ้นมา ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ละกัน ถ้าโบ๊ททำได้โบ๊ทจะทำให้นะ แต่จะเน้นทำเป็นวิดีโอมากกว่าทำไลฟ์นะคะ ไลฟ์ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เพราะอย่างที่เห็นไง ไม่มีใครมาคุยด้วย ไม่หนุก <laughs> เอาละค่ะ ขอบคุณมากเลยที่มาฟังนะคะ ทั้งคนที่มาดูโบ๊ทอยู่หนึ่งคน แล้วก็คนที่มาดูย้อนหลังนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บาย สวัสดีค่ะ